ดีค่ะ วันนี้แม่ดาแฟมิลี่จะมาอัปเดตมะละกอพันธุ์เตี้ยนะคะ เตี้ยจริงๆนะคะ เตี้ยติดดินนะคะ นี่ จากดินนะคะ จากดินขึ้นมา หนึ่งคืบนะคะ เอฟ ซี หนึ่งคืบติดลูกแล้วนะคะนี่ ติดลูกแล้วหนึ่งลูกสองลูกสามลูกนะคะ ลูกมันทั้งใหญ่ทั้งยาวนะ เอฟ ซี นะ แต่ว่า ดูสิยอดของมันนะ แตกเป็นสามยอดเลยนะ เอฟ ซี แตกเป็นสามยอดสามสามกิ่งสามก้านสามง้านะคะ เขาเรียกว่าสาม อ้าว เรียกว่าสามแซงนะคะ โอ้โห มะละกอพันธุ์เตี้ยพันธุ์นี้แหละค่ะที่ลุงช่างปลูกในท่อนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะออกลูกดก ไหมนะคะ อันนี้ก็เตี้ยจริงๆนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าแม่ดาว่า เอาใบมันออกบ้างก็ดีนะ เออมันติดดินเกินไป มันปก โอ้ลูกกำลังพอดีตำเลยเนาะนี่ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ มาเร็วๆทางนี้ทางนี้ มา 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 แต่ต้นนี้ไม่เตี้ยนะคะ เอฟ ซี ดูสิ ต้นนี้กลับไม่เตี้ยนะสูง แต่เป็นมะละกอพันธุ์เตี้ยเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าลูกนะคะ แต่ว่าอันนี้นะ ดูสิ หนึ่งคืบ สองคืบ สามคืบนะคะ อันนี้สามคืบถึงได้ติดลูกเนาะ อันนี้สามคืบถึงจะติดลูก แต่ขนาดนี้ก็โอเคอยู่นะคะ เอ จี ต้นก็เท่านี้เนาะ ก็ออกลูกเนาะ มาดูพริกนะคะ พริกยังไม่ทันสุกนะคะ แล้วมันเน่านี่มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ นี่ เน่าหมดเลยนะคะ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ท่านใดรู้หาทางแก้ไข อ่า ช่วยบอกหน่อยนะคะนี่ เราจะแก้ไขอย่างไร ยังไม่ทันได้สุกนะคะ เน่าหมดแล้วนะคะ เน่าหมดแล้ว แต่ละต้นนะคะนี่ ดกมากเลย แต่ว่าไม่สุกเน่าหมดแล้วนี่ ดูสิ น่าเสียดายมากเลยเนาะ น่าเสียดายมากเลย พริกดกดกนะ เออ เก็บพริก เก็บพริกกับเบี้ยก่อนเด้อ เดี๋ยวเก็บพริกก่อนเด้อ นี่พริกยังไม่ทันได้สุกเลย ยังไม่ได้แก่เลย ใบหงิกใบงอหมดแล้ว มันจะหล่นหมดแล้ว ต้องเอาอะไรมาใส่เนาะ มันต้องเอาไหน มาช่วยแม่เก็บพริกเร็วไม่เอาลูก นกร้องนกร้องไหนนกอยู่ไหน หืนกร้องอยู่ไหนหื ถ้าพริกเป็นเน่าหมดแล้ว จะทำอย่างไรดีเนาะ จะทำอย่างไรดีเนาะพริกเน่าหมดแล้ว เก็บพริกนะคะ พริกจะเน่าหมดแล้ว ไปไหนไปไหนไปไหน ทำอะไรเก็บหอมเหรอ เก็บหอมบ่ ดูพริกนะ น่าเสียดายเนาะ น่าจะน่าเสียดายน่าจะหล่นหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี มันจะหล่นหมดแล้วนี่เพราะว่ามันเน่า ไม่รู้มันเป็นโรคอะไรเนาะ เราต้องทำยังไง ลุกขึ้นลูก ลุกขึ้นโอ้ยคนเก่งคนเก่ง เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลย อืมลมเย็นแท้ ลมเย็นสบายสบายแท้ ดูแลหลานนะเพราะว่าลูกๆเขาไปช่วยงาน ลูกๆเขาไปช่วยงานแม่ดาก็เลยดูแลหลาน ให้ลูกๆเขาไปช่วยงานขาวดำงานป้า โม อะโม อะโม ไม่มาลูกไม่มา หมุนมาเถอะ หมุนมาเถอะ หมุนมาเถอะอีนางนะ นางหมุนมาเถอะ เก็บพริกช่วยแม่บ่ นางอยากเก็บพริกช่วยแม่บ่ เสียดายมันนะ เสียดายมันก็เลยเก็บ เพราะมันจะหล่นทิ้ง เก็บไปใส่แกง เพราะเราไม่ได้ฉีดยา อะไรคะ อะไรคะ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา งั้นลงไป อึ๊บ เออ อย่าไปไกลนะลูกนะ อย่าไปไกลเด้อ มันยังไม่ทันเผ็ดเลยนั่น น้ำมันไม่ไหลเลย เออน้ำมันไม่ไหลเลย แม่ว่าจะรดน้ำผักอะมันไม่ไหลเลยล่ะลูก แม่ว่าจะรดน้ำผักแล้วมันไม่ไหลเลยเอามันไหลอยู่ หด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  เออหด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  รดน้ำผักรดน้ำผักเร็วเร็ว รดน้ำพริกเร็วเร็ว พริกเราเหี่ยวแล้วนี่ หดมาคุ้ง หดมาคุ้ง อ๋อมันจะขึ้นเหรอลูก ขึ้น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  อึ๊บโอ้ย เออนั่ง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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามานะ รดน้ำก่อนนะ โอ้โหพริกหล่นเต็มเลย พริกหล่นเต็มเลยก็กระพูนอยู่เลย พริกเอ๋ยหล่นหมดแล้วจะทำยังไงจะได้กิน จะทำยังไงจะได้กินนี่พริกหล่นหมดแล้ว ไปไหน แก้วมังกรนี่กำลังแตกหน่อแตกยอดนี่เก็บไปปลูกที่จำปาดงนะคะไป ว่าแล้วก็เอากระสอบปุ๋ยมาเก็บเลยนะจะให้พี่อุ้มสองคนเลย ออมสินมากับแม่มา อุ้มไม่ไหวนะลูกหดเออหดหดหดมาหดมาพริกหดมาพริก หดมาพริกเด้อ หดใส่หมักพริกนี่ เออเอาใส่หมักพริก ยับเข้าไป นั่นละ ยับเข้าไปพุ่น นี่แม่สิเก็บอันนี้ นี่แม่สิเก็บอันนี้เอาหดหมักพริกเด้อเอาหดหมักฮุง นั่นละหดหมักฮุงหดหมักพริกเออ นี่แม่สิเก็บเอาอันนี้ไปใส่ไปปลูก เก็บเอาแก้วมังกร เอาไปปลูกที่ทุ่งนาจำปาดงเห็นไหมเห็นไหมมันกำลังแตกหน่ออยู่นั่น อย่ามาหดอีแม่พุ่นพุ่นหดพุ่น เออหดแบบพริกพุ่นละ เห็นไหมมันกำลังแตกหน่อ กำลังแตกหน่อเยอะเลยหดต้นมะฮุ่งพุ่นลูก หดต้นมะฮุ่งไป นั่น โอ้ จะเอาไปปลูก ปลูกที่ที่จำปาดงนะคะ อุ้ยทำค้างนี่มันก็ได้กินแล้ว กำลังแตกยอดแตกหน่อเลยนะนี่ นี่แตกหน่อ แตกยอดแตกรากแตกแหนงเข้าไปแล้วนี่ อย่ามาโหดคุณไปโหดมาพริกคุณเออคุณคุณโหดมาหุ้งคุณลูกโหดมาหุ้งคุณเออนั่นละนั่นละเอา เอาพ่อพ่อโหดมาหุ้ง หดมะละกอไปลูกหดมะละกอไป นานละเก่งตบมือให้หน่อย เออช่วยแม่ทำสวนนะ ช่วยแม่ทำสวนนะ นะจ๊ะนะจ๊ะ หดมาพริก หดมาพริกหดอันมักละกอ หดมาหุ้ง มาใส่ต้นนี้ลูกมา ปล่อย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 มือปล่อยมือ หนูที่โฮสบอกอ๋อ เดี๋ยวเอาทางนี้ลูกอ่ะอ่ะ ทางนี้นะอ่ะอ่ะ อ่ะเดินเข้าไปเดินเข้าไป อ่ะจับดีๆด้วยจับดีๆอ่ะเอออ่ะ โฮสใจหยอดมัน อย่ามาโฮสอีเน่ นี่โฮสใจมาพริกคุณนะ มันอโมร้องอโมฮอง พอแล้วลูกพอแล้วมาพ่อบอกอ้าวหดหดสั่งหดเออหดอย่ามาหดแม่เด้อเออโอ้ยเก่งเก่งเก่งสุดยอดสุดยอด หดใส่หมกพริกนั่นละ โอ้มันขอกินน้ำ ไอ้หดใส่หมกพริก บอกว่าให้หดใส่หมกพริก หดใส่หมกพริก เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปอีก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  เดินเข้าไป โอ๊ย เปียกหมดสี่หัวดอกที่คุณหนูไปโถต้นผมไปเดินเข้าไปไปเดินเข้าไปเดินเดินเข้าไปลูกเดินเข้าไป เดินเข้าไปเลย เปียกหมดแล้ว เดี๋ยวมาล้างขาให้ พอแล้ว โอ้นกร้องนกร้อง นกกาเหว่าเอ้ย ล้างไว้ เกาะล้างไว้ แม่งดอกพริกก่อนนี่ ผักอีเถิมผักอีเถิม ไปนอนได้แล้วปะ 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 โมอะโม อะโม นกห้อง เนาะ เตี้ยติดดินเลยนะ แต่แม่ดาก็ไม่ชอบเท่าไหร่มันเตี้ยเกินไป โอ้ ดูแก้วมังกรนะ แก้วมังกรแตกยอด โอ้โห แตกยอดใหม่ เรียงแถวทรายลายเลย มีแต่ยอดงามๆทั้งนั้นเลยเนี่ย แก้วมังกรเนี่ย มีแต่ยอดงามๆ อืมมีแต่ยอดงามๆ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนเร็ว สองมือ สองมือสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มสวยๆ